ความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะวันสุดท้ายของประเทศอังกฤษที่ตลาดปิดลงไปแล้วเมื่อเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยนะครับเริ่มจากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่คว้าตัวอองโตนี่ มาร์กซิอัลนะครับกองหน้าวัย 19 ปีชาวฝรั่งเศสจากทีม RS Monaco ในลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยสัญญา 4 ปีนะครับโดยคาดว่าค่าตัวของกองหน้าเจ้าของฉายานิวเทียรี่อองรีอยู่ที่ 36 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็จะได้สวมเสื้อหมายเลข 9 ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ สำหรับการย้ายทีมที่น่าสนใจของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันสุดท้ายของการปิดตลาดซื้อขายนักเตะทีมอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเชลซีแชมป์เก่าครับคว้าตัวปาปี้ชิโลบิชีนะครับกองหลังทีมชาติเซเนกัลจากน็องส์ในลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยสัญญา 4 ปีครับ มาต่อกันที่ทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับคว้าตัวอารอนเลนนอนปีกความเร็วสูงชาวอังกฤษของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทัพด้วยสัญญา 3 ปีแต่ว่าไม่มีการเปิดเผยค่าตัวแต่อย่างใดนะครับ เซาแธมป์ตันนะครับคว้าตัวเวอร์กิล ฟานไดฟ์กองหลังชาวเนเธอร์แลนด์นะครับจากกลาสโกว์เซลติกแห่งศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกด้วยสัญญา 5 ปีนะครับแล้วก็ไม่มีการเปิดเผยค่าตัวเช่นกันนะครับ แอสตันวิลล่าคว้าตัวโจลิออนเลสคอตปราการหลังของเดอะแพ็กกี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนอย่างเป็นทางการนะครับด้วยสัญญา 2 ปีครับ มากันที่ทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดคว้าตัวนักเตะ 4 คนนะครับวิกเตอร์โมเสสจากเชลซี นิกิชาเยโรวิชจากฮัลซิตี้และมิเชลอันโตริโอจากนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็ยังขยายสัญญายืมตัวของอเล็กซงกองกลางตัวรับจากบาร์เซโลนาอีก 1 ฤดูกาลนะครับ เลสเตอร์ซิตี้คว้าตัวนาธานไดเออร์นะครับปีกชาวอังกฤษของหงขาวสวอนซีมาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับ ในขณะที่เรื่องราวของดาบิดเดเกียนะครับยอดผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่สามารถย้ายกลับไปบ้านเกิดไปร่วมทัพเรอัลมาดริดได้เนื่องจากว่าการดำเนินการเรื่องเอกสารช้าเกินไปเลยเส้นตายการย้ายทีมในประเทศสเปนไปแล้วนะครับทางเรอัลมาดริดออกแถลงการว่าทีมราชันชุดขาวทำทุกวิถีทางที่จำเป็นแล้วพร้อมแจ้งขั้นตอนการดำเนินการอย่างละเอียดนะครับโดยในการซื้อตัวเดเกอาจากทีมปีศาจแดงในขณะที่แมนยูโต้ตอบว่ามาดริดเป็นฝ่ายพลาดเองจึงทำให้การย้ายตัวไม่ประสบความสำเร็จพร้อมยืนยันว่าสโมสรปฏิบัติอย่างเหมาะสมแล้วและยินดีที่เดเกอาจะได้เป็นนักเตะของทีมต่อไปนะครับโดยขณะนี้นายทวารวัย 24 ปีกำลังเข้าแคมป์ฝึกซ้อมทีมชาติสเปนเพื่อเตรียมพบกับสโลวาเกียในศึกยูโร 2016 รอบคัดเลือกในวันที่ 5 กันยายนนี้ครับ ก็ต้องดูกันว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นจะอุทธรณ์ต่อฟีฟ่าต่อไปหรือไม่นะครับทางฝั่งของฮาเวียร์ ชิชาริโต เฮอร์นันเดสกองหน้าทีมชาติเม็กซิโกเปิดตัวกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับหลังจากย้ายไปร่วมทัพด้วยค่าตัว 7,300,000 ปอนด์หรือประมาณ 401 ล้านบาทนะครับโดยดาวเตะฉายาเจ้าถั่วน้อยไม่อยู่ในแผนการทำทีมของหลุยส์ฟานเกากุนซือชาวดัตช์ของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับส่วนยูเลียนดักซ์เลอร์มิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวเยอรมันเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ทีมหมาป่าวอฟบวกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับหลังจากย้ายมาจากชาลเก้04แบบไม่เปิดเผยค่าตัวเพื่อมาเป็นตัวแทนของเควินเดบรอยที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมกันนี้ครับวอฟบวกก็ได้เปิดตัวดานเต้กองหลังชาวบราซิเลียนที่ย้ายมาจากไบเอิร์นมิวนิกด้วยสัญญา
Ante Škaudas Litva.
3 ปีอีกด้วยครับ มาปิด